วันนี้เริ่มต้น สัปดาห์ ที่ 5 ก็คือ เข้าสู่เดือนที่ 2 ของการฝึกซ้อม สำหรับ เบอร์ลินมาราธอนปี 2022 หลังจากที่จบเดือนแรกด้วย ความไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจาก มีอาการป่วย ก็ เมื่อวานวันจันทร์ ก็ ไม่สามารถ วิ่งได้ เนื่องจากติดภารกิจ ก็เลยต้องข้าม recovery session เมื่อวานไป ซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้ก็เลย กลับมาเริ่มต้นใหม่วันอังคาร ด้วยการ ทำ workout session ก็จะเป็น วิ่ง 3 นาทีทั้งหมด 8 รอบ โดย แต่ละรอบก็พัก 80 วินาที ทีนี้ ความเร็วที่ใช้ในการวิ่งแต่ละรอบนั่นก็คือสลับกันระหว่าง 10K pace กับ 5K pace ซึ่ง ผมตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 10K อยู่ที่ 4 นาที 30 ส่วน 5K ก็คือ 4 นาที 15 สลับกันไป ก็ ใช้เวลาวิ่งทั้งหมดประมาณ 1 ชั่วโมง warm up 13 นาที cool down 10 นาที ลุยไปวันนี้ ตอนเช้า เพราะว่าเดี๋ยว ติดภารกิจยาวจะไม่ได้วิ่งตอนเย็น ลุยครับ เอาเรื่องอยู่พอสมควรนะ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว7เที่ยว เหลือ 5K pace รอบสุดท้ายอีก 3 นาที แล้วก็ cool down เอาเรื่องพอสมควร เหนื่อยได้ที่เลย interval เซตนี้ แต่ว่าหายใจเริ่มดีขึ้น กำลังเริ่มกลับมา วิ่ง ได้ pace 4ต้นๆ ยังไหวอยู่ 3 นาที โอเคเดี๋ยว พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ลุยต่อ วันนี้วันพฤหัส โปรแกรมเป็น progression running ออกมาวิ่งช้าแล้ว ค่ำแล้ว พันธกิจเยอะเหลือเกินวันนี้ก็เลย กว่าจะได้ออกมา ค่ำไปหน่อยแต่ก็ โอเค อากาศไม่หนาว ก็เลย เราก็ต้องใส่เสื้อแขนยาว วิ่ง progression วันนี้1ชั่วโมงนะ ก็ ไล่ระดับความเร็วไป จาก steady ไปเป็น steady ที่เร็วมาก สุดท้ายก็จบที่20 นาทีสุดท้าย วิ่ง ความเร็วที่ประมาณ 3-4 คำพูด ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ก็อาจจะประมาณสัก เพจ4แบบ 459เลย เพจ 5.0 เลย เดี๋ยวต้องลองดู พยายามต้อง ปรับฟอร์มวิ่งให้ดีหน่อย จะได้ วิ่งให้มีประสิทธิภาพ ลุย เริ่มต้นวันเสาร์ ของสัปดาห์ที่ 5 ใหม่ เข้าสู่เดือนที่ 2 วันนี้ ย้ายสถานที่วิ่งมาวิ่งที่ ลิงเงิน แล้วก็ สำรวจสถานที่ วิ่งใหม่ โปรแกรมวันนี้เป็น วิ่งขึ้นเนินฮะ แล้วก็ดูในแผนที่แล้วเหมือนว่ามันจะมีเนิน ที่อยู่ตรง ใกล้ๆที่พัก ก็เลยจะลองวิ่งไปดูว่า มันจะ ยาวแล้วก็ ดีเหมือนที่ คาสบวกหรือเปล่า อาการเหนื่อยล้าจากการซ้อมเมื่อวันพฤหัสแล้วก็การเดินทางทำให้ เป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน แต่ว่า เดี๋ยวต้อง ค่อยๆวิ่งค่อยๆวอร์มไป ลุยวันนี้ฮิว วิ่งขึ้น เขา6 นาที สัก 5 รอบ น่าจะพอแล้วก็จ็อกลง ครับผม ไป ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าวิ่งมาถูกทางหรือเปล่าเพราะว่า หาเนินไม่เจอ ยังเป็นทางเรียบอยู่ คือตามแผนที่ มันจะเป็น slope ขึ้น แต่ว่า ยังไม่รู้สึกถึง slope เดี๋ยวอาจจะต้อง ลองสำรวจใหม่ดู มันก็เหมือนเป็นทางลาดขึ้นนะฮะ แต่ว่า มันไม่ค่อยชันเยอะเท่าไหร่ ตอนแรกคิดว่าอาจจะสักแบบ 5% 6% อะไรเงี้ย ให้มันได้รู้สึกว่า ใช้แรงขาเยอะขึ้นในการวิ่ง แต่นี่น่าจะประมาณสัก 2-3% อะไรเงี้ย ต้องลองสำรวจดูว่า ถูกที่หรือเปล่า สรุปก็คือถูกทางแล้วแต่ว่า ทางมันไม่ค่อยเป็นเนินเท่าไหร่ มันเป็น slope เล็กๆเหมือนแบบ วิ่งทางชัน เฉยๆอะไรเงี้ย ลำบากเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไป หาสถานที่ใหม่ในการซ้อมวิ่งขึ้นเนิน แต่ก็โอเคครับถือว่า มาวิ่ง ให้เป็นแบบ เทมโปไปแล้วกัน มันจะได้ รู้สึก กล้ามเนื้อตื่นตัวขึ้นมาอีกนิดนึง ลุยต่อให้มันครบ1 ชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมง ไป เริ่มต้น เที่ยงวันอาทิตย์ วันนี้โปรแกรมเป็น relax run 2 ชั่วโมง ก็ ค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆสำรวจทางใหม่ เมื่อวานหลังจากที่เมื่อวาน ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการ วิ่ง hill แต่ว่า ก็วิ่งเป็น threshold ไป วิ่งเป็น tempo แล้วก็ วันนี้ก็เลยมา relax กล้ามเนื้อ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวจะไปวิ่งตรง เลาะเลียบแม่น้ำ โชคดีที่ว่าวันนี้ ไม่มีแดดแล้วก็ อากาศเย็นสบายฝนเพิ่งตก ที่นี่ ดีมากเลยฮะ ต้นไม้เต็มไปหมดเลย ทำให้บรรยากาศการวิ่ง วิ่งกับธรรมชาติเสียงนก เยี่ยมเลย ตอนนี้ วิ่งมาได้ 6 กิโลแล้วครับ ก็ ทำ speed relax ไปเรื่อยๆ ข้างหน้าเป็นวิวของ ทางวิ่งเลียบแม่น้ำไป ก็ จริงๆ มันคือคลอง ชื่อว่า Dortmund Ems Canal ซึ่ง ตามชื่อก็คือน่าจะเชื่อมระหว่างแม่น้ำดอร์ทมุนด์กับ แม่น้ำเอมส์ ซึ่ง ก็คือเป็น ชื่อเรียกของดินแดนแถวนี้ก็คือเอมส์ลัน เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยครับ เป็นทางเลียบแม่น้ำแล้วก็ คลองก็ กว้างพอสมควร จริงๆตรงนี้ก็เป็นทางปั่นจักรยานด้วย บรรยากาศ อากาศดี ไม่ร้อนนะ แล้วก็ไม่หนาว ลมกำลังดี วิ่งสบายเลย ตอนนี้ วิ่งมาครึ่งทางแล้ว1 ชั่วโมงพอดี ได้ 10 กิโลเมตรครึ่ง ก็คิดว่าวันนี้น่าจะ จบฮาฟมาราธอนแบบ2 ชั่วโมงได้ สบายๆก็ บรรยากาศดีแต่ว่า ลมแรง ก็ไม่เป็นไร ถือว่าดี ได้มาวิ่ง easy ยาวๆ ช้าๆแบบนี้ในวันอาทิตย์ ผมว่าจะ ฟัง metronome ไปด้วย เป็นการปรับ cadence คือ ผม set metronome ไว้ที่จังหวะ 3-4 เพื่อให้ มันได้มีความรู้สึกถึง การเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แล้วก็ ปรับ จังหวะอยู่ที่ 180 นั่นคือ ผมพยายามที่จะ วิ่งให้ได้ cadence อยู่ที่ 180 แต่ว่า ใช้การ ก้าวสั้นๆ แล้วก็ ในแต่ละก้าวก็ดูว่า ตำแหน่งที่เท้ามันลงมัน อยู่ตรงประมาณด้านหน้าหรือเปล่า คือ พยายามจะให้มันลงตรง เท้าด้านหน้า ก็ปรับทั้ง ตำแหน่ง ฟอร์มการวิ่งแล้วก็ จังหวะด้วย ถือว่าดี เพราะว่า พอได้วิ่งแบบนี้มันก็ไม่ต้อง กังวลถึงสภาพแวดล้อมอื่นมาก ฟัง metronome จังหวะติ๊ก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 ไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นการฝึกความอดทนไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวลุยต่ออีก1 ชั่วโมง